รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยนะครับเราพบกันในช่วงเช้าๆแบบนี้เพื่อทำให้วันนี้ทั้งวันของเรานะครับมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเริ่มจากรายการของเรากันเลยนะครับพร้อมด้วยสาระดีๆที่จะนำมานำเสนอในช่วงต่างๆของรายการเราสักครู่ครับ ในช่วงแรกของรายการเรานะครับก็ยังคงเป็นช่วงของธรรมอุทัยครับซึ่งเราจะได้ มาฟังมารับรู้เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลธรรมะดีๆที่เราจะเอาไว้สำหรับใช้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ครับ
นั้นเราท่านทั้งหลายเรื่อง <coughs> ความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันต้อง ระลึกนึกไว้เสมอต้องมีให้มากอย่า ไปรังเกียจเดียดฉันกันเราเพื่อนมนุษย์ด้วยกันคนไทยด้วยกันหรือจะเป็นชาวต่างชาติอะไรก็ตาม เราอย่าไปรังเกียจเดียดฉันกันเราก็ถือว่าสัตว์โลกชนิดหนึ่ง แต่เพียงเราสมมติว่าเราเป็นมนุษย์ มนุษย์นั้นเราบอกว่าประเสริฐสุดฝ่าสัตว์ใดๆในโลกสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเราดูถูกเหยียดหยามครับ ช้างม้าวัวควายสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่บางทีเราก็เอาเข้ามากิน เอาเข้ามาฆ่าเป็นอาหารของเรา แต่ถ้าเราถูกเขาฆ่าเอาไปกินเป็นอาหารบ้าง เราจะคิดอย่างไรนะนี่ให้เราลึกนึกไว้อย่างนี้ เพราะนั้น เราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือว่าสัตว์โลกด้วยกันทุกคนเกิดมาเพื่อตาย คนเรานั้น เกิดมาแล้วโยมทุกคนหนีพ้นความตายไม่พ้นทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของมากมาย อะไรก็ตามซื้อ ยื้อยุดฉุดชีวิตซื้อความตายไม่ได้โยม นะเพราะนั้นเราจะโลภมากอยากใหญ่จะชิงอำนาจบาตรใหญ่กันไปแค่ไหนก็ตาม ไม่มีอะไรเป็นของเราทั้งสิ้น นั้นเราท่านทั้งหลาย โยมไม่มีอะไรที่มันจะเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนไม่มีอะไรเป็นของเราตลอดกาลตลอดไป เราท่านทั้งหลายเกิดมาแล้วภพหนึ่งชาติหนึ่ง มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีเอาไว้เป็นกำไรของชีวิต เกิดมาแล้วอย่าให้วันเวลาฆ่าชีวิตของเรา นั้นคุณของประเทศชาติคุณพระศาสนาคุณเจ้าฟ้ามหากษัตริย์โยม ต้องระลึกนึกไว้เสมอ ผู้ใดมีคุณต่อเราต้อง ระลึกนึกไว้ มีโอกาสตอบแทนได้ต้องตอบแทน โดยเฉพาะ คุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่นั้นถือว่าเป็นพระอรหันต์ของบุตร จุดประเสริฐกว่าพระอรหันต์ใดๆในโลกโยมไม่มีพระอรหันต์ใดๆในโลกประเสริฐสุดเท่าบิดามารดาแล้ว แม้แต่พ่อแม่จะเป็นหมูหมากาไก่ก็ตามก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณให้กำเนิด เกิดชีวิตเรามาให้เลือดเนื้อเชื้อไขเรามา เราต้องระลึกนึกถึงบุญคุณของท่าน บางคนบอกพ่อฉันติดเหล้าแม่ฉันเล่นการพนันฉันไม่นับถือ อย่างนี้ไม่ได้โยม ถึงจะติดเหล้าจะเล่นการพนันจะขี้เมาย้ำเปยังไงก็ตามก็เป็นพ่อของเราเป็นแม่ของเราผู้ให้กำเนิดเกิดร่างกายเรามา ต้องระลึกนึกถึงพระคุณของท่านนะ ท่านเลี้ยงเรามาตั้งแต่เท้าเท่าฝาหอย แม้ท่านจะฆ่าเราในครรภ์ท่านก็ฆ่าเราได้แต่ท่านประคับประคองเราให้เจริญเติบโตมาตลอด ทำนาทำมาหากินเลี้ยง ครอบครัวก็เพื่อลูกเพื่อเต้าของเราของท่านนะหวังให้ลูก เจริญเติบโต เจริญรุ่งเรืองมีอาชีพหน้าที่การงานทัดเทียมเพื่อนฝูงหรือว่า บางคนบอกว่าเจริญเติบโตแล้วขอให้เจ้าเป็นเจ้าคนนายคนส่งเสียเล่าเรียน ทุกยากลำบากเดือดร้อนทำไร่ไถนาตามชนบท ส่งลูกให้เรียน นะ ไม่ได้เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยนี่พ่อแม่รักลูก ขนาดนี้เขาเรียกปานดวงตาและดวงใจก็ขอพระราณีสงฆ์กุศลพระบุญที่เราท่านทั้งหลาย <coughs> ได้มา สร้างเสริมเพิ่มเติมบุญบารมีสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกัน เนื่องในวันมาฆบูชาในคราวครั้งนี้ ก็ขอพระราชสงฆ์กุศลพระบุญนี้ขอจงส่งผลให้ญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย จะมุ่งจะหวังประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดถ้าหากว่าเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรม ประกอบด้วยสิ่งที่ควรและไม่ควรและไม่เหลือวิสัยแล้ว ก็ขอความปรารถนาของญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน จงประสบผลสำเร็จสมดังความปรารถนา ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ หลวงตาได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา ฉะนั้นจึงขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ดูดีมีธรรม